สวัสดีครับ วันนี้ ROG Ally นะก็ได้ทำการออกวิดีโอตัวใหม่มานะครับ ลุงแมวดูแล้วก็เกิดความใจสั่นนะ กระเป๋าเงินมันสั่นเหลือเกินนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าจะต้องมาทำวิดีโอป้ายยาช่วยกันกระเป๋าเงินสั่นไปด้วยกันนะ นี่นะพอเราแกะกล่องมาแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าการ setup เนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะครับผมก็เปิดเครื่องเลย ก็จะเห็นว่าพอเปิดเครื่องเสร็จลุงแมวนี่ขนลุกเลยนะ ก็จะมีตัวนี่นี่นี่ตัวไฟ อาร์ จี บี ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีโลโก้นะ rog ขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะ Windows Welcome Screen นะครับ ก็เป็นการต้อนรับของ Windows สิบเอ็ด นะ Windows สิบเอ็ด ในการ setup เนี่ยเราจะใช้ Touch Screen ก็ได้นะครับ ความเจ๋งก็คือสามารถใช้ตัว Analog ขวานะ เป็นตัวเมาส์ได้เลยนะครับ ว้าว แล้วก็ใช้ตัว right shoulder button นะ ก็คือไอ้ที่กดที่บ่าเนี่ยนะ อันนี้เป็นตัวคลิกนะครับ แต่ว่าใช้ง่ายแหละนะ ก็คืออันนี้ใช้เลื่อน แล้วอันนี้เป็นใช้การคลิก เหมือนเราเล่นเกมอะนะ มีภาษาด้วยนะครับ ผมก็คิดว่าคงมีภาษาไทยนะ เพราะว่าเป็น Windows สิบเอ็ด ใช่ไหม แล้วก็ไม่แน่ใจว่าตัวโปรแกรมที่เขาเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยมีภาษาไทยหรือเปล่า อันนี้ต้องดูกันต่อไปนะ แล้วก็ถ้าเราดูตัว setup ปกติเนี่ยใช้ Analog ซ้ายนะครับ ในการเลื่อนไปเลื่อนมาแกนบนล่างนะ อันนี้ใช้เป็นเมาส์ใช่ไหม อันนี้ใช้เป็นแกนเหมือนกับลูกศรนะครับ ขึ้นลงได้ด้วย จะพิมพ์นะครับก็สามารถเอานิ้วแตะมันเป็น touch screen อยู่แล้วนะ เอานิ้วแตะได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี on screen keyboard ขึ้นมาก็พิมพ์ใส่ได้เลยนะ มีตัวสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับผม ว้าว ทุกครั้งที่จะเล่นเกมก็เอานิ้วกดตรงนี้นะ ซึ่งอันนี้แล้วแล้วแต่คนชอบเหมือนกันนะ บางทีลุงแมวก็รู้สึกว่ามันก็ยากไปหน่อยในการเข้าถึงนะ แต่ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามันกดเปิดเหมือนกดเปิดปกติ ใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็น่าจะโอเคอยู่นะ ก็คือใช้ Windows Hello นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็พอเปิด Windows ใช่ไหม แล้วก็ไปดาวน์โหลดพวก Launcher ต่างๆนะ พอเรา setup ตัว Windows เสร็จนะครับ มันจะเข้ามาที่ Armoury Crate เลยนะ หน้าที่แรกของเจ้าตัว Armoury Crate เนี่ยเขาบอกว่าเป็น one stop shop for customization นะครับหมายความว่าเอาไว้ในการปรับแต่งเครื่องของเรานะ แล้วก็จะเห็นนะครับว่าตรง ตัวแบนเนอร์ต่างๆเนี่ยนะ มันจะมีที่มาของเกมเห็นไหม มีทั้งตัว Xbox นะครับ ซึ่งอันนี้น่าสนใจนะ นี่เห็นไหม มีตา Xbox ซึ่งอันนี้ลุงมาไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นที่เมืองนอกเนี่ย อันนี้หมายถึงเป็นตัวสตรีมมิ่งเลยหรือเปล่านะ เล่นแบบออนไลน์เลยหรือเปล่า เล่นแบบคลาวด์เลยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของไทยเนี่ยก็อาจจะยังเป็นตัว พี ซี Game Pass อยู่นะ มีการปรับแต่งไฟ อาร์ จี บี ด้วย แล้วก็ยังทำการจัดการเกมของเรานะครับ เกมโปรดของเรา นี่นะครับ จากตัว Armoury Crate เนี่ยนะ เราสามารถที่จะจัดการนะ จากหลายแพลตฟอร์มก็เห็นนะครับ มีตัว Xbox มี อี เอ Steam Epic นะครับ Ubisoft Connect จี โอ จี Galaxy นะ มันไม่สามารถที่จะใช้ตัว Armoury Crate ตัวเดียว แล้วก็ เอ่อไม่ต้องลงแอปอื่นเลยนะ คือเราต้องมีแอป Steam เนาะ มีแอป อี เอ มีแอป Ubisoft Connect ต่างๆ ใดๆนะครับ ต้องลงแอปเหล่านั้นก่อนเนอะแล้วก็ต้องดาวน์โหลดเกมเหล่านั้นมาบนเครื่องของเรานะครับ ซึ่งตัว rog Ally เนี่ยเป็น Windows สิบเอ็ด อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถรันได้อย่างไม่มีปัญหาเนาะ แต่เขาบอกว่าพอเราดาวน์โหลดมาปุ๊บอะเกมต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะ ก็คือมีทั้งตัวหน้าจอของเกมนะครับ แล้วก็มีทั้งตัวที่มานะ ว่ามาจากแพลตฟอร์มตรงไหนบ้างนะครับ หลังจากนี้เนาะไม่ต้องแบบว่า โอ้โห ไปเข้า Steam แล้วก็ไปเข้าหน้าเมนูเกมกดเล่นนะ หรือว่าไปเข้า อี เอ Play แล้วก็กดเล่นนะครับ สามารถเข้ามาที่ Armoury Crate นะ ลงครั้งเดียวนะครับ แล้วก็มาที่ Armoury Crate ตรงนี้แล้วก็กดเล่นมันก็จะเปิดให้เลย ซึ่งก็สะดวกดีนะ นี่นะครับทางปุ่มด้านซ้ายเนี่ยนะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Command Center ขึ้นมา ก็คือเปิด Overlay นะ ก็จะทำให้เราสามารถควบคุมเครื่องเราได้ทั้งหมดเลยนะครับ ปรับค่าการตั้งต่างๆได้นะ ถ้ากดด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปิดตัวคล้ายๆเป็นปุ่ม Home นะ ของ Armoury Crate ขึ้นมาได้เลย เป็นคีย์ลัดนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็กดตัวเนี้ยค้างไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับเรายังสามารถดูนะครับว่าปุ่มต่างๆที่เราตั้งไว้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ เช่น ถ้าเราสงสัยว่าปุ่ม แอล ที ที่เราตั้งไว้เนี่ย เราตั้งไว้เป็นปุ่มไหนนะครับ ก็สามารถกดเจ้าตัวปุ่มด้านขวามือเลยนะ มันก็จะขึ้นมาให้ดู รู้ไหมไม่แน่ใจว่าเราสามารถที่จะถ้ามันยังไม่ได้ assign แบบเนี้ยนะ เราสามารถจะกดตรงนี้แล้วก็ตั้งสดๆตรงนี้ได้เลยหรือเปล่านะครับ หรือว่าต้องออกไปที่เมนูตัวอื่นนะ ต้องมาปรับเป็นเกมเกมไปก็น่าจะคล้ายๆกับตัว Steam Deck นะ ว่าเกมนี้เนี่ยเราอยากให้ปุ่มเป็นอะไร ซึ่งจริงก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ เพราะว่ามันทำแค่ครั้งเดียวแล้วก็จบเลยนะ ทำครั้งแรกเท่านั้นเองนะครับ ก็เข้ามาก็จะมี Key Mapping ใช่ไหมก็จะมีให้เลือก ซึ่งในกรณีของเอ่อ rog Ally เนี่ยก็จะมีปุ่มเสริมมาให้ สอง ปุ่มนะครับ สอง เอ็ม หนึ่ง อยู่ข้างล่างนี่นะครับเนี่ยนะ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เนี่ยก็คือจะเป็นปุ่มที่เราเติมเข้ามาได้นะครับ ว่าอยากให้มันเป็นอะไร อันนี้ก็แล้วแต่เราอะนะ อันนี้น่าสนใจมากนะ มันเป็นฟีเจอร์คล้ายๆพวก Joy Pro เลยนะ คือนอกเหนือไปจากการที่มีปุ่มเสริมข้างหลังที่เราจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ เรายังสามารถปรับตัวอนาล็อกได้ นี่รู้มาคิดว่าเขาหมายถึง Dead Zone นะนะ การที่จะตอบสนองว่าเราแบบดึงตัวอนาล็อกแล้วมันแบบว่าไปเร็วแค่ไหน ตอบสนองเร็วแค่ไหนนะครับ ก็ตั้งได้เหมือนกันนะ แล้วก็สามารถตั้งตัว trigger นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าตั้งแบบกดลึกหรือว่ากดลึกกดกดค่อยกดแรงเนี่ยนะ แล้วตอบสนองเร็วแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็น่าจะตั้งได้เหมือนกันเหมือน Joy Pro นะ แล้วก็ยังสามารถตั้งระดับของการสั่นได้อีกด้วย ว้าว ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดสมมติแต่ละเกมอ่ะมันสามารถ set up โปรไฟล์แยกกัน เพราะว่ามันสามารถ set up ตัวปุ่มข้างหลังได้อยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดสมมติเกม เอฟ พี เอส อ่ะเราอาจจะอยากได้แบบ Dead Zone แบบนึง ตัว Trigger แบบนึงอย่างเงี้ย การสั่นแบบนึงเนาะ ถ้าเกิดเป็นเกมผจญภัยอาจจะอยากได้อีกแบบนึงเงี้ย ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัว Command Center นะครับ ที่เรากดปุ่มคีย์ลัดเนี่ย ก็สามารถตั้งได้นะว่า พอเรากดปุ่มคีย์ลัดด้านซ้ายมือ พอเปิดตัว Overlay ขึ้นมาปุ๊บอะเราอยากให้เขาโชว์อะไรบ้างนะครับ สามารถเลือกได้หมดเห็นไหมมันจะมีไอคอนขึ้นมาเต็มเลยนะ อย่างเช่นที่เปิดปิดไมโครโฟนนะครับ ให้โชว์ resolution ก็ได้นะ ให้โชว์ตัวการปรับแสงก็ได้นะครับ โชว์ refresh rate โชว์ แอล อี ดี brightness ได้หมดเลยนะครับ โอ้ก็เรียกได้ว่า customize ได้ตามใจนะ เนี่ยมันก็จะเติมเข้าไปตรงนี้เนาะ คือเติมเข้าไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตามที่เราต้องการ เขาไม่ได้แค่ทำเครื่องนะ ที่ไม่ได้แค่เอา Windows ไปลงแล้วก็ไปงมกันเองต่อนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าเครื่องเล่นเกมพกพา แน่นอนว่ารัน Windows สิบเอ็ด ก็จริงเนาะ แต่ว่าไม่มองว่ามันเป็น Windows ก็ได้นะ มองว่ามันเป็น โอ เอส สำหรับการเล่นเกมเลยก็ยังได้ น่าสนใจ น่าสนใจนะ ก็ไม่รู้เมืองไทยจะมาเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะ ดูแล้วก็อยากได้อีกแล้ว โอ้ ท่านผู้ชมดูแล้วเป็นยังไงนะครับ หรือว่าใครได้เล่นแล้วนะ เพราะว่าจริงๆเปิดตัวไปตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วใช่ไหม ไม่รู้มีใครในเมืองไทยได้เล่นหรือยังนะครับ ก็แบ่งปันประสบการณ์ความชอบไม่ชอบยังไงมาได้นะ ลุงแมวขอลาแล้วนะครับผมเป็นป้ายยาสั้นๆนะ ดูแล้วก็อยากได้กันไปทุกคนนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม